안녕하세요 โบโบบิวตี้입니다 สวัสดีค่ะก็พบกับโบอีกแล้วนะคะในโบโบบิวตี้นะคะ วันนี้นะคะโบก็จะมาทำน้ำมะม่วงปั่นนะคะ สูตรของโบเองนะคะ ซึ่งจริงๆก็เป็นจะบอกว่าเป็นสูตรของโบก็ไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆมันทำง่ายมากและคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ คือถ้าอยู่ที่ไทยอ่ะก็น่าจะทำได้ง่าย ๆ เลยเพราะมันที่ไทยก็คือมะม่วงมันมีเยอะมากมีแทบจะทุกฤดูเนาะแล้วก็แบบหาซื้อง่ายเนาะแต่ว่าที่เกาหลีก็คือมะม่วงก็คือราคาแพงอยู่เหมือนกันแต่วันนี้โบจะมา คลิปบอกว่ามาแชร์สูตรแล้วกันนะเพราะว่าถ้ามันสอนมันก็คงจะไม่ใช่อะไรเงี้ยก็เป็นมาแชร์สูตรมะม่วงปั่นสูตรของโบแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ก็ขั้นแรกเดี๋ยวโบไปเอามะม่วงมาก่อนนะ ก็คือจะบอกว่าสูตรของโบง่ายมากๆ มีส่วนประกอบแค่ 3 อย่างแค่นั้นเองนะคะ ก็คือแรกนะคะอันแรกเลยก็คือมะม่วงนะ ซึ่งที่เนี่ยก็คือที่เกาหลีมะม่วงก็คือจะราคาสูงนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี้ยโบซื้อแบบเป็นมะม่วงแช่แข็งมานะคะ เป็นแอปเปิลมะม่วง ซึ่งรสชาติก็จะอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึง ไม่เปรี้ยวมากก็คือจะหวานอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็หวานแบบหวานมีความจืดอยู่หน่อยแหละ แต่แบบว่าอันเนี้ยโบซื้อมาประมาณ เป็นมะม่วง 100%นะคะ เป็น 2.2 กิโลนะคะ อยู่ที่ประมาณ 9,900 วอนอันนี้โบซื้อที่ E-Mart นะคะ ก็ซื้อมาก็เป็น 2.2 กิโล เป็นมะม่วงแท้ๆสดๆ ไม่ได้เป็นมะม่วงแบบว่าแช่น้ำเชื่อมมานะคะ เป็นมะม่วงแช่แข็งเป็น freeze มาเนาะ อันนี้นะคะก็คือถุงนี้ ส่วนต่อไปก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือนมสดนะคะ ซึ่งอันนี้นมสดโบซื้อมาจาก E-Mart เหมือนกันนะคะ เป็นแบรนด์ของ E-Mart ชื่อว่า No Brand นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ที่ไม่มีแบรนด์นั่นแหละ ราคาอยู่ที่ประมาณ1กล่องเนี่ย กล่องนึงก็ประมาณ 1 ลิตรเนี่ยประมาณ 1,400 วอนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่3นะคะ คือก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบหวานเนี่ยก็จะไม่ใส่ก็ได้นะ ก็คือนมข้นหวานเนาะ แต่ว่าอันนี้คือโบใส่เพื่อแบบว่าให้มันมีรสชาตินิดนึง ไม่งั้นมะม่วงมันก็จะแบบ จืดไปเลยอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่แน่ใจนะ เพราะใส่นมไปแล้วมันก็จะมีความจืดอยู่นิดนึงไง แต่ถ้าใส่นมข้นหวานเข้าไปนิดนึงนิดเดียวมันก็จะแบบว่าเหมือนกับชูรสขึ้นมาเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ เครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้เครื่องปั่นแบบเครื่องปั่นธรรมดาเลยไม่ใช่เครื่องปั่นยากๆอะไรนะ ก็เดี๋ยวตวง อันนี้สูตรทำสำหรับ2แก้วนะโบใช้แก้วเนี้ยในการตวงตัวมะม่วงนะคะ ทำง่ายมากๆมะม่วงปั่นเนี่ยถ้าไปที่ร้านก็คือแพงเหมือนกันนะที่แก้วหนึ่ง5,000 วอนแน่ๆโบว่าประมาณนั้นนะคะ ก็ใช้กลิ่นก็หอมมากเลยนะอันนี้มะม่วงเดี๋ยวตักมะม่วงมาก่อน มะม่วงแท้ๆสดๆเลยป่ะนี่ มะม่วงสดๆเลยมันก็คือแค่แช่แข็งแค่นั้นเองมันก็มีความหอมแบบเอาจริงๆกลิ่นแบบนี้มันหอมเหมือนมะม่วงกวนเลยอะคือมะม่วงแอปเปิ้ลมันหอมเหมือนมะม่วงกวนเลย อันนี้สูตรสำหรับทำ2แก้วแต่ว่าไม่ใช่2แก้วเต็มนะเพราะว่าถ้า2แก้วเต็มๆมันจะอิ่มมากๆเลยนะอันนี้ทำกินข้าวแทนข้าวได้เลยนะคะสำหรับใครที่ลดความอ้วนก็ไม่ต้องใส่นมข้นเนาะ อันนี้ก็นี่ อันนี้สำหรับสูตรสำหรับ2แก้วประมาณนี้นะคะใส่ไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบความเข้มข้นก็ใส่มะม่วงไปหน่อยแล้วกัน ใส่ไปนิดนึงจะได้เข้มข้นนิดนึงนะคะ เพื่อความเจ้มจนเนาะนี่แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ ไอชิ้นเล็กๆเนี่ยไม่ต้องใส่ไปมันจะมีชิ้นเล็กๆอยู่ในซองด้วยไม่ต้องใส่ไปเดี๋ยวเราจะไว้ท็อปปิ้งตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้คือสูตรสำหรับ2แก้ว2แก้วแบบ2แก้วกลางๆอ่ะอันนี้นะคะก็มะม่วงก็ใส่ประมาณเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำข้นนมสดเข้าไป นมสดเนี่ยใส่ประมาณครึ่งประมาณ กะเอาอะบัว นมสดก็ประมาณนี้นะคะนี่ ไอ้ขวดนึงอะทำได้ประมาณ4รอบนะบัวว่า ใส่นมสดเข้าไป แล้วก็ ใส่นมข้นนิดนึงอันนี้ซื้อมาจากไทยนะเนี่ยซื้อมาจากไทยเป็นของคาร์เนชั่น ใส่นิดเดียวพอช้อนเดียวก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่เยอะอะไรเงี้ย นี่ก็ใส่นิดเดียวนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากกินเย็นๆนะคะก็เอาน้ำแข็งมาใส่เพิ่มเข้าไปนิดนึงมันก็จะเย็นมากคืออันนี้น้ำแข็งก็คือเป็นน้ำแข็งที่ทำเองนะคะไม่ได้ซื้อเพราะว่าที่เกาหลีถ้าซื้อน้ำแข็งเป็นแก้วๆเนี่ยก็จะแพงเหมือนกันเนาะ คือส่วนมากคนก็จะไม่ได้ ทำน้ำแข็งกินเองที่บ้าน เพราะว่าถ้าซื้อน้ำแข็งจากร้านข้างนอกก็คือมันก็แพงแก้วหนึ่งประมาณแก้วแบบแก้วเล็กๆอะประมาณ600 ถึง700 ถึง600วอนเอ้ยไม่ใช่ดิ600ถึง700วอนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แพงเหมือนกันเนาะคิดดูดิน้ำแข็งแก้วเล็กอะที่บ้านเราแบบขายเป็นถุงอะถุงละ9 บาทที่นี่ขายเป็นแก้วนะ ในร้านเดี๋ยวรอแป๊บนึงคือถ้าใครไม่ชอบเย็นๆก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้นะแต่ว่าโบชอบกินเย็นๆมันจะได้ชื่นใจอะ ฝาปิดกันนะจ๊ะก็ใส่ฝาปิดนะ แล้วก็ปั่นเลยจ้า เครื่องปั่นมันเก่าแล้วว่ามันก็จะแบบไม่ค่อยไป ช่วยด้วยเครื่องปั่นแม่เก่าแล้ว ก็จะต้อง ช่วยมันนิดนึงในการหมุนกวน เครื่องปั่นไม่รักเราเลยอ่ะเหมือนเครื่องปั่นจะพัง ก็ต้องช่วยมันกวนนิดนึงนะจ๊ะ เอาเนื้อข้างบนลงไปข้างล่างจริงๆมันได้แล้วแต่ว่าเราต้องอยากให้มันละเอียด จริงๆอ่ะอันเนี้ยสูตรเนี้ยเอาไปทำไอติมได้เลยนะ คือ พอเราปั่นอย่างเงี้ยแล้วเราไปใส่แบบแม่พิมพ์ไอติมก็ได้เหมือนกัน เหมือนไอติมเลยอะไอติมแล้วมะม่วง ก็อันนี้นะมะม่วงปั่นเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าเราจะต้องทำท็อปปิ้งให้มันน่ารักน่ารักนิดนึง จะได้สวยๆก็อย่างที่บอกไปว่าไอ้มะม่วงชิ้นจิ๋วๆเนี่ย แต่เกที่เราไม่ใส่ไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาท็อปปิ้งหน้าตาให้มันสวยๆเลิศๆจะได้รู้ว่าเป็นน้ำมะม่วงนะจ๊ะไม่ได้แบบมะม่วงจกตาอะไรอย่างนี้ ใส่มะม่วงลงไปนิดนึงให้เป็นเนื้อเป็นหนัง อันนี้แต่ว่ายังไม่เสร็จแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะไม่ใส่แค่มะม่วงเราจะเอาแบบผลไม้อย่างอื่นมาตกแต่งด้วยเพื่อความสวยงามเดี๋ยว ไปเอาแบบหนึ่งนะจ๊ะ
이게 참기름?
아, 그래.
อันนี้นะคะก็จะมาท็อปปิ้งหน้าตาให้มันสวยๆก็จะเป็นเบอร์รี่นะคะผลรวมเบอร์รี่ก็ซื้อมาที่อีมาร์ทเหมือนกันแหละ ก็ใส่เข้าไปมันจะได้หน้าตาดีๆรสเปรี้ยวชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะกินไปก็จะกรุบๆอุ้ย ตกอะแต่ว่าใส่ได้ไม่เป็นไรนี่ หน้าตาก็จะแบบดูดีดูดีอะ อันนี้ก็คือเรียบร้อย แล้วก็ใส่ช้อนนะคะนี่แค่นี้ก็เป็นน้ำมะม่วงสูตรของโบแล้วนะคะนี่น่ากินไหมน้ำมะม่วงเนาะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอตัวไปกินน้ำมะม่วงก่อนนะจ๊ะ